Burn the House Down ซีรีส์ Netflix ใหม่สัญชาติญี่ปุ่น 8 ตอน 400 นาที คุณควรจะเสียเวลาดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับ หรือว่าเขี่ยแม่งทิ้งลงถังขยะไป ไปฟังครับ ก็ Burn the House Down นะครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ครับที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนอีกแล้วครับท่าน ซึ่งผมคิดว่าแม่งเริ่มเกินกานะเอาตรงๆ มันเป็นแบบ อะไรที่แบบแม่งทำกันบ่อยแล้วอะเว็บตูนดัดแปลงมาทำเป็นซีรีส์อะไรแบบเนี้ย ก็ Burn the House Down ก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงสาวคนหนึ่งครับ ที่ได้มีอดีตเหตุการณ์บ้านไฟไหม้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็แน่นอนครับมันมีบุคคลอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นครับ ซึ่งไอตัวนางเอกเนี่ยเธอก็จำเป็นต้องที่จะต้องแบบปลอมตัวไปเป็นแม่บ้าน แล้วก็ไปสืบค้นถึงความเป็นจริงครับว่า ใครกันแน่ที่ทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยไฟไหม้ ก็เปิดเรื่องมาอาจจะมีความงงๆนิดนึงครับว่าไอคือตอนต้นเรื่องเนี่ยมันจะมีการ flashback ไปที่ว่าบ้านหลังนั้นแม่งไฟไหม้แล้วแบบแม่นางเอกมันก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านแล้วก็เป็นในตัวเด็กนางเอกที่ตอนยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยก็แบบงงงวยว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็งงครับว่าเฮ้ยไอ้บ้านที่ไหม้เนี่ยมันเป็นบ้านของใครหรือแบบไอ้เด็กคนนั้นเนี่ยที่ร้องเนี่ยแม่งคือใครมันเป็นนางเอกหรือเป็นใครใช่ไหมซึ่ง ตัวหนังแม่งก็ไม่ได้ปล่อยให้เราทิ้งงงนานอะไรเลยเว้ยแม่งแบบผ่านไปแค่10 นาทีเนี่ยแม่งก็เฉลยไปเลยครับว่าใครเป็นใครหรืออะไรเนี่ยบ้านหลังนั้นแม่งคืออะไร แล้วก็จุดประสงค์ที่ตัวนางเอกที่จะต้องปลอมตัวเป็นแม่บ้านเนี่ยแม่งปลอมไปทำไม ก็เฉลยไปเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งแกนหลักๆของเรื่องเลยก็คือไอ้ตัวนางเอกเนี่ยแม่งไม่เชื่อเว้ยว่าแม่ไอ้ตัวแม่ของตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนทำให้บ้านหลังนั้นไฟไหม้ นางเอกแม่งก็เลยแบบปลอมตัวไปเป็นแม่บ้านหลังหนึ่งครับซึ่งไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนางเอกแม่งสงสัยว่าไอ้เจ้าของบ้านหลังเนี้ยนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนั้นไฟไหม้คือไม่ใช่แม่ของตัวเองแน่นอน แล้วก็แบบเธอเนี่ยไอ้ตัวนางเอกเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตเลยว่าไอ้เจ้าของบ้านนี้แหละจะต้องเก็บหลักฐานที่แบบไอ้ตัว บ้านไฟไหม้เนี่ยเก็บหลักฐานเอาไว้ในบ้านแบบซ่อนไว้ในบ้านไอ้ตัวนางเอกก็เลยแบบจะต้องเข้าไปสืบค้นถึงความเป็นจริงนั้นเว้ยก็หนังอันนี้แม่งก็เป็นหนังแบบออกแนวแบบแก้แค้นใช่ไหมแล้วก็แบบอาจจะมีความไขคดีสืบสวนสอบสวนอะไรแบบนี้ครับตัวหนังเนี่ยก็ใช้การเล่าเรื่องแบบเล่าเรื่องปัจจุบันสลับกับเรื่องในอดีตที่ไอตอนอดีตเนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องถึงตอนที่แบบตัวนางเอกยังเป็นเด็กอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าไอตัวนางเอกเนี่ยที่รับบทโดยคุณมากิโกะมิตาราอิเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหเขาน่ารักมากเลยอะ แล้วผมก็ไม่แปลกใจครับถ้าแบบคนที่จะมาดูเรื่องนี้เพียงแค่แบบอยากจะมาดูตัวนางเอกคนนี้เลยคือแบบเธอเป็นแม่บ้านที่แบบโอ้โหโคตรน่ารักอะแบบน่ารักวัวตายควายล้มอะไรแบบเนี้ย ถามว่าตัวหนังเนี่ยมีความน่าสนใจไหมผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแบบ cliché แบบ cliché นิดนึงอะแบบความอารมณ์แบบปลอมตัวเข้าไปในบ้านเข้าไปสืบหาหลักฐานอะไรแบบเนี้ย แบบเพื่อหาความจริงผมว่าหลายๆเรื่องมันก็ใช้พล็อตนี้นะ ซึ่งประเด็นก็คือแบบไอตัวเรื่องหนังเรื่องเนี้ยมันจะสามารถที่จะทำให้เราแบบ สร้างความแตกต่างสร้างความสดใหม่ให้กับคนดูอย่างเราได้หรือเปล่าซึ่งหลังจากผมดูไปตอนแรก2ตอนนิดๆอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เดิมๆว่ะแม่งไม่ได้มีความอะไรแปลกใหม่ไม่ความสดใหม่อะไร ถึงมันก็ไม่ได้แย่อะไรแบบนั้นนะแต่แบบ มันเบื่อว่ะพล็อตอย่างเงี้ยมันบ่อยมากมันแบบมาซ้ำมาซ้ำเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือตัวหนังเนี่ยมันจะต้องหาจุดสนใจหาแบบความสดใหม่มากกว่านี้ถึงจะซื้อแบบคนดูอย่างผมแบบเข้าไปดูแบบได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแบบอีกหนึ่งซีรีส์ครับที่แบบมาแล้วก็ไปอ่ะแบบ ถามว่าดูได้ไหมอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันก็ดูได้แต่มันไม่ได้มีแบบความน่าจดจำความที่แบบเราอยากจะดูซ้ำอะไรแบบเนี้ย แบบมันผ่านไปแค่ 2-3 วันเนี่ยเราก็ลืมแล้วเว้ยว่ามันมีเรื่องเนี้ย เดี๋ยวพอมีหนังอะไรใหม่ไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งก็กลายเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบ cliché cliché น่าเบื่อน่าเบื่ออีกเรื่องหนึ่งเว้ยก็สำหรับdoomabonนะครับสำหรับซีรีส์ Burn the House Down ผมให้ไม่ดูต่อครับโอ้โห ซึ่งหัวใจของการทำซีรีส์เนี่ยผมคิดว่ามึงจะต้องทำยังไงก็ได้เว้ยมึงจะต้องดึงคนดูให้ดูต่อให้ได้ภายใน EP แรกเข้าใจปะแต่สำหรับเรื่อง Burn the House Down เนี่ยผมว่ามันยังไม่ทำงานกับผมมากขนาดนั้นเว้ยมันอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวกูค่อยดูแล้วกันเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบโอ้จบ EP 1กูต้องดูต่อทันทีอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่เว้ย คือถ้าแบบมันพอเรามีเวลาว่างเนี่ยเราถึงจะดูเรื่องเนี้ยหรือแบบกูก็ไม่ดูแม่งเลยเว้ยเพราะแม่งแบบมีเรื่องที่น่าสนใจกว่าอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะคือทุกคนลองนึกครับว่าถ้ามันเป็นหนังที่แบบ พอดูได้เรื่อยๆแบบเนี้ยดูได้เรื่อยๆไม่แย่หรอกดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนที่7ตอนที่8แม่งก็สนุกเองอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนี้ทุกเรื่องแม่งก็ดูได้เรื่อยๆเหี้ยทุกเรื่องก็ทำได้หมดอะดูได้เรื่อยๆแบบดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สนุกมึงก็ต้องสนุกบ้างแหละเหี้ยงั้นมึงไม่ดูได้เรื่อยๆหรอกมึง get ไหมทุกคนแม่งจะชอบพูดว่าอะไรแบบเนี้ยดูฆ่าเวลาไปเหอะมันดูได้มีเวลาว่างมึงก็ดูอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันไม่แฟร์เว้ยอย่างนี้ทุกเรื่องมันก็แบบ ดูได้ทุกเรื่องอะมึงไม่สนุกเดี๋ยวมึงก็สนุกเองอะไรแบบเนี้ย get ไหมซึ่งผมขออธิบายนิดนึงครับการที่ผมบอกว่าไม่ดูต่อเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าหนังเรื่องนี้แม่งเหี้ยหรือแม่งไม่สนุกอะไรนะเว้ยแต่สำหรับรายการดูต่อไหมรายการนี้เนี่ยมันเป็นรายการที่ผมตั้งใจที่จะหยิบซีรีส์ที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแบบมันมีความยาวค่อนข้างเยอะมีหลายๆตอนเนี่ยมาดูเว้ยแล้วก็มาใช้ความคิดเห็นของผมครับว่า เราควรจะดูเรื่องนี้ต่อเว้ยเรื่องนี้แม่งสนุกอะไรเนี้ยหรือเรื่องไหนที่แบบไอ้เหี้ยแม่งก็ cliché cliché เหมือนเดิมเหมือนเดิมดูได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็จะแบบบอกว่าไม่ดูต่อเลยเว้ยไม่งั้นมันก็ดูต่อได้ทุกเรื่อง get ไหมทุกคนคือตอนเนี้ยซีรีส์แม่งออกมาเกลื่อนกลาดมากเว้ย get ไหมในแบบในสตรีมมิ่งหลายๆที่อ่ะเราไม่ได้มีเวลาแบบมาดูได้ทุกเรื่องนะเว้ยเราก็ต้องดูเรื่องที่แบบมันน่าสนใจมันสร้างสรรค์มันสนุกมากที่สุดเว้ยไม่ใช่แบบเราจะมาแบบรอดูตอนที่4ตอนที่5ค่อยสนุกเงี้ย ผมว่ามันก็ทำได้แหละแต่ว่าผมต้องการที่จะแบบไม่ play safe แบบบอกไปเลยดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปอะไรแบบนี้คือมันไม่จำเป็นเว้ยที่จะต้องแบบตอนที่4ตอนที่5สนุกตอนที่1มันก็สนุกได้เลยเว้ยผมว่าหนังที่ดีเนี่ยแม่งสนุกได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเว้ยแบบมีไอเดียสร้างสรรค์ตั้งแต่ตอนแรกแม่งแบบโอ้ทำให้เราแบบอยากดูตอนต่อไปทันทีเลยว่ะกูไม่อยากรอสัปดาห์หน้าแล้วหรือแบบมีความรู้สึกที่แบบว่าอู้สัปดาห์นึงมาแค่ อาทิตย์ละตอนเงี้ยโอ้โหรับไม่ได้อ่ะใจอกใจจะแตกอะไรเงี้ยอยากจะแบบอาทิตย์หนึ่งมา5ตอนเลยได้ไหมแบบเนี้ยคือถ้าแบบทำให้ผมแบบมีความรู้สึกอย่างนั้นได้เนี่ยผมก็จะบอกทุกคนนะครับว่าเออไปดูเหอะเรื่องเนี้ยไปดูต่อเลยอะไรแบบนี้ครับซึ่ง Burn the House Down เนี่ยสำหรับผมมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นกับผมเว้ยก็ก่อนไปผมฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้doomabonด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันต่อที่ TikTok doomabonด้วยนะครับสวัสดีครับ